เดี๋ยวนี้
ใช่อยู่ดอกมื้อนี้บ่ฮ้อนเนาะ
โอ้ยตาย บุ้ยขาอันนี้
เอาไปใส่
ไปแจ้งหน่อยแจ้งน้อยนี่นะ
พกเก้าอี้มานำ
มันขึ้น
มันกล้องบ่ได้
พก
โอ้ยบ่หันนั่นสิฟันตัวเดียวกะ
เออ เออ
ย่านเลขมันอั้นบ่กล้าฟัน
ยายนางเอามานี่นะ
ซื้อไว้ซื้อเอาเองนะงวดบ่หัน
มา
ได้แล้วได้แล้ว
ซื้อเองเลยติ
โอ้ยก็ยังว่าอั่น มั่นใจ21บักคักจังว่า บ่หันน่ะนะ
อืม
มั่นใจคักหลาย
บุ้ยบ่ได้หลายปานหยังบ่
ได้หลายอยู่ เอาไปได้มากก็ไปอันเฮ็ดรถหกล้อนั่นล่ะ หมดหลายบาทนั่นล่ะ เอาเนาะ
ได้ลูกชายใหม่เนาะ
เออ
เดี๋ยวครับ
ดีค่ะ เอาไปแต่งลูกชายใหม่อันเป็นจังบุญเนาะค่ะ FC ได้อันรถหกล้อมานี่ มันหมานแต่มือออกแหมอยากหัวอยากหัวกันแม่นไปตื่นเอามือนั้นเจ้ามือคือสิคักว่าซั่นเนาะ ตั้งใจสิไปซื้อ044เขียนน่ะได้พิมพ์แล้ว พิมพ์044พันคูณพันว่าซั่น44 50 50ว่าซั่น บัดคิดไปคิดมา บ่ถือเลขสามตัวโดนน่ะเลยเนาะก็สิเสียดายเงิน2,000แท้ก็สิไปเอาพันคูณพันว่าซั่น เปลี่ยนใจไปลบออกตุ๊บๆๆๆลบออก ให้มันเหลือแต่44ว่าซั่นมื้อนั้นโอ้ยเหยียบเจ้ามือจริง <laughs> อันนั่งลังเลอยู่ผู้เดียวแหมแฟนก็เข้าไปเฮ็ดใบขับขี่เนาะ ซื้อไปนี่เขาสิว่าบ่น้อซื้อเลขตัวเดียวเขามาซื้อหลายแท้เขาสิว่านะมันเคยถือแก่เที่ยบ่น้อสามตัวนั่งลังเลคันบ่ค่านั่นได้คัก ก็เลยมาได้44เนาะทะเบียนรถแล้วก็มา ที่แรกได้00แล้วก็มา044รอบที่สามนี่ก็จังอีกได้21วันเกิดลูกชายเท่าใดเลขออก21เพราะว่าเราเกิดวันที่12 พฤศจิกายนเนาะค่ะบาดนี้มันสิบ่ออก12แก่เที่ยมันสิออก21ฮอดวันเกิดเราน่ะ
อืม ออกตกกลับ
บาดนี้มาจังหวะมาที่แรกนั่นปู่เพิ่นฝันเนาะฝันเขาฝันว่าเขียนเลขใส่กระดาษสี่เหลี่ยมสีละวางไว้หัวเพิ่นนอน ทางช่องก็มาทายหลายช่องมือต่องวดน่ะนะเลยไป2629บัดพ่อทางช่องเมียแล้วกลางคืนมาเขียนใหม่แหมเขียนเลข12 <laughs> กากบ่บัดเขาอยู่คือบ่เขียนว่าซั่นเขาหนีเมื่อมาฝันอีกว่าเขียนเลข12เออว่าซั่นก็เลยจับขึ้นมาเบิ่ง12ว่าซั่นเลยไปนำตำลาวมื้อนั้นมันบ่ออก <coughs> ก็เลยนำมาใส่อัดใส่เลขไงเลยค่ะคันแม่นออกเลขล่างสิได้ลอตเตอรี่หลายใบอยู่มันไปออกเลขบนเนาะ221ถือว่า21มันออกเลขบนเนาะค่ะ งวดบางหันก็ว่าได้หนักอยู่เนาะค่ะขอเพิ่นนั่น ขอล้านหนึ่ง เฮาก็ถูก3งวดได้300,000มันบ่ทันฮอดล้านมันยังอีก7งวดจังสิได้ล้าน บาดนี้มื้อวานมื้อก่อนได้ว่าปู่เอ้ยคันรำคาญว่าลูกมาขอเลขดูๆน่ะบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่สิย้านเพิ่นจมให้เนาะเฮาคิดว่า คันย้านว่าขอดูรำคาญลูกหลานนั่นเอามาโลด10ล้านได้ว่ารางวัลที่หนึ่งเอามาเลยว่าสิไปหยิบเอานี่ว่าซั่น ก็เลยบนไว้10ล้านเศร้าปล่อยเลขคันถูก10ล้านนะคะได้รางวัลที่หนึ่งน่ะ สิบ่ปากบ่เว้าสินั่งบ่ปากดอก <laughs> สิบอกว่าเศร้าปล่อยละเด้อสิว่า <laughs> แปลว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องอย่าสอหลายเด้อ <laughs> เพราะว่า
เพราะว่าเว้ากับปู่ไว้จั่งซี้
บอกเพิ่นไว้เพราะว่าเฮาอันเดี๋ยวเอาเงินก้อนนี้ไปตั้งโตสิเศร้าขอเลขสิเศร้าบอกเลขดอกเลยว่าสิย้านเพิ่นรำคาญเพิ่นว่าขอดูแต่ว่าเพิ่นก็ให้ดูคือกัน เมื่อคืนนี่ตามลาวก็71เนาะเนาะนะคะ มีคาถาขอเลขพี่น้อง มาทดสอบตามลาวเมื่อคืนนี่จังซี่เลยค่ะ
อืม อืม
อันไปเฮ็ดคลิปเลขคำนวณนี่ล่ะแม่ฮักก็เกิดอีหยังบ่มื้อนั้น มามึงทายเอาแม่มึงทายเอาแม่มึงทายเอาแม่ว่าซั่น โอ้ยไว้หั่นล่ะข้อยบ่ทายดอก ข้อยสิฟันเอาข้อยบ่ขอดอกคาถานะว่าซั่นมึงทายเอานี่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 มันสิตายไปนำกูเพิ่นว่าเพิ่นเอาสมุดมาเปิดให้
เพิ่นแบ่งปันมา
ก็ได้ ทายไปทายมาเพิ่นคุ้มเอาแหมไปตั้งว่าโดนเพิ่นบ่คุ้มเอาคาถาขอเลขก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายเอา ถ่ายปุ๊บคาถาขอเลขเพิ่นว่าอีกหน้าหนึ่งคาถาคุยกับผีเพิ่นว่าอีกหน้าหนึ่งคาถาคุยกับปอบ <laughs> เอามาถ่ายอีกหน้าหนึ่งคาถาไล่ผีปอบว่าซั่นโอ้ยมีครบสูตรมันคือมีหลายแท้เอาเว้านำผีก็ต้องมีคาถาเพิ่นว่าก็เลยได้มานำเพิ่นมาเบิดสู่คาถาได้ทดสอบกันนะตำลาวว่าซั่นเลขใหญ่บ่ทันได้ออกง่ายว่าซั่น อันคันสวดคาถาแล้วแม่นบ่ก็เลยนอนก็เลยก่อนสินอนเลยว่า อ้าวคันลูกหลานสวดคาถาแล้วขอเลขขอเบอร์ขอโชคขอลาภเด้อว่าซั่นตำลาวมื้ออื่นมันสิได้ตัวใดน้อว่าซั่น อธิษฐานแล้วก็นอนนอนแล้วไปฝันว่าอันผู้เฒ่าพาไปขุดเอางูอยู่ในรูจังซี่แหมเป็นรูจังซี่เลยเอาเสียมน่ะบ้านเฮาน่ะจอบน่ะ สับสับสับ งูเลื้อยรูปลาบรูปลาบอยู่ในรูเต็มนึงได้เอาจอบนี่ไปงัดงูออกมามันเป็นพวงเป็นพวงเต็มจอบนะแม่ หันมาขึ้นหันไปมักบ่ถือโตไปมัก9060ก็เลยฟันไป9060หรือบ่ก็7117งูเป็น7ก็ได้มักจอบน่ะเป็น1ก็ได้ไปซ่อนเอางูขึ้นน่ะแม่
อืม
คือขี้กระเดียนนี่แต่ว่ามันโตใหญ่รูลายรูลายอยู่ ป๊าดฝันคือบ่ฝัน บาดนี้ก็มางูตัดหน้ารถก่อนฝันเนาะโตใหญ่คือกันเลื่อยตัดหน้ารถมาแบบซ่าเลยมันโตใหญ่เท่าแขนเนี่ย มันสิไปเห็นงูตัดหน้ารถจังฝันบ่ว่าซั่นได้มาปล่อย60 90 71 17ใส่ให้เขา71ย่านเขาบ่กลับนะเขาก็ถือกันว่าซั่นปาดคาถาขอเลขแสดงว่าสิแม่นอยู่เด้อสาธุให้แม่นซุงวดซุงวดเลยว่า บาดก็เลยอันมาฝันรัฐบาลไทยนะฝันดีอยู่ค่ะเสี่ยงเลขสุดนี้ไว้แล้ว ฝันว่าได้ไปอัน อุ้มเอามัดเข่าดำหน้าแหม่มัดอุ้มเอามัดเข่าใส่แขนน่ะแม่ยามคนสิดำหน้าน่ะแม่เขาก็จับเสียบจับเสียบจับเสียบน่ะแม่
มัดจ้า
ฝันเห็นเขาที่ใดเลขมันเข่าเนาะค่ะแล้วก็มาฝันก็คือจังฝันเป็นจริงนี่เด้ ฝันว่า นักข่าวน่ะมาเบิดทุกช่องมาหุ่มอยู่เฮียน มาหุ่มอยู่เฮียนทะเบียนบ้านน่ะ149เนาะค่ะ มาหยังได้หลายว่าซั่น ได้ข่าวว่าหมู่เจ้าถือเลข3-4งวดมาขอคลิปไปลงข่าวแนวหนังสือพิมพ์แน่เพิ่นว่า บาดนี้ก็เลยอันนางเว้านำเพิ่นมันก็แม่นอยู่แต่เลขคือบ่คันได้มีแต่เลขทะเบียนบ้านว่าซั่น149เลยว่ามื้อนั้นพอไปออกตำลาวซะ เบิกทรัพย์ก็บ่คันได้มักรัฐบาลไทยเนาะค่ะแต่ผู้ใดมัก149ก็จัดเนาะ แต่ว่าเบิกทรัพย์ไปมักแขนๆคือฝันสามคืนซ้อนฝันว่ากลับไปบ้านที่อยู่อุบล ฝันว่าไปเฮ็ดลาบซี้นลาบก้อยน่ะแม่ลาบเนื้อน่ะแม่ซุ่มกันในบรรดาพี่น้องน่ะแม่กับแม่กับเอื้อยกับน้อง แซ่บหลายว่าซั่นมาอยู่อุบลนี่โดนแล้วเด้น้อว่าซั่น เฮาคือบ่กลับอุดรเฮาบ่ไปเฮ็ดคลิปหาเลขบ่ว่าซั่น บ่ว่าซั่นเดี๋ยวอันแม่สิเมือนำอยู่สิเมือมื้ออื่นนี่ล่ะมื้อนี้นอนนี่ซะก่อนนอนอยู่เรือนซะก่อนเพิ่นได้ว่า บ้านเลขที่น่ะ154เนาะค่ะจัดไว้แล้ว บาดนี้มื้อสองมาฝันอีกฝันว่าอีพ่อสูญให้พ่อขาตายแล้วเด้ เพิ่นน่ะโขนเสียผ้าดึกลงจากเรือนหลังนี้ล่ะหลังเก่านี่ล่ะ ดึกลงมาศูนย์เฮ็ดหยังพ่อนั่นกลับบ้านเอ้าข้อยไปหาหมอมันได้โดนว่าซั่นเพิ่นก็เลยเศร้าเครียดเพิ่นได้เอิ้นขึ้นเทิงเรือนมาขึ้นมานอนเศร้าเครียดแล้วเพิ่นว่า บ้านเลขที่ก็154อีก มันฝันสองคืนสามคืนเนาะค่ะก็คิดว่า มัก154นี่มักหลายกว่า149กับเลขงูเนาะค่ะมันออกตามล่ามันอาจสิมาเลขใหญ่ได้เพราะว่าเป็นคืนแรกที่ใช้คาถาขอเลขเนาะ71แต่ว่าอยู่นี่บ่ทันได้มาขอเพิ่นเด้มันสิมีคาถาเฮาสวดแล้วเฮานั่งเว้ากับภูมิน่ะ ภูมิสิมานั่งเว้านำเฮาน่ะบ่ทันได้ทดสอบ มันสิเป็นคาถาเว้ากับอันภูมิเจ้าที่สวดแล้วเว้ากับภูมิเจ้าที่จั่งซี้นะ เพิ่นก็สิเข้ามาสื่อเรา อันนี้บ่ทันได้ใช้ ใช้แต่คาถาขอเลขก็เลยว่าอย่าลืม71เด้อ แต่ว่าก็จุดธูปต่องวดแล้วได้787เลขแต่ละตัวเว้ามามันดังไปหมดซุตัวเนาะ เบิกทรัพย์ได้คัดออกมาแค่40 80 90 60 17 24แล้วก็47เนาะค่ะ แต่ว่านั่งคิดอยู่สิไปทุ่มตัวใดหนักๆคิดว่าบ่ทันได้ได้ตัวหนักเนาะค่ะ แต่ว่าอย่าลืม17เด้อค่ะ เพราะว่าเป็นคืนแรกที่ใช้คาถาขอเลข แม่ฮักเพิ่นว่า สวดแล้วแม่นเพิ่นว่า มันออกแม่นออกดูสันเลขแม่สิแม่นบ่เลาว่าจั่งซี้เลขเลาก็แม่นอีหลีเดะงวดที่แล้วเลาได้21กับ38เลาได้ทั้งบนทั้งล่างเขาเลาคำนวณเลขน่ะเลาคำนวณแล้ว
อืม อ๋อแบบว่าเรามีเลขแล้วเราจั่งมาสวดจั่งซี้บ่
สวดแล้วเราจั่งขอเพิ่น แล้วก็ฝันบัดยามคันผู้ใดมีสูตรคำนวณเนาะค่ะ
อ๋อ
มันสิแบบเป็นใจฮี่ใจฮ้อนอยากวงตัวนี้จั่งซี้นะเพิ่นสิโดนจิตโดนใจอะนะในคาถาหั้น
อืมเป็นมากเลย
ค่ะค่ะ
น่ะ
เป็นโดนจิตโดนใจเฮาอยากมา
คาถาบ่ยาวดอก แต่ว่าก็ถือว่าฟุกได้มาเนาะค่ะ อยู่ซื่อเพิ่นก็เอาให้ซุเที่ยเพิ่นก็บ่ให้เดะเราไปขอเขาก็บ่ค่อยให้เดะ เห็นบ่น้อหลายหม้องแต่บัดนี้ค่อยเลื่อนเอาเนาะ
ไสล่ะเจ้าของช่อง
24ให้ระวังเด้อค่ะ เด้อใกล้วันเกิดเบิกทรัพย์แล้วมันสิออก24ว่างหันฟาดไปแล้ว38อายุเนาะว่าสิปล่อยเดือนนี้ล่ะ มันละออกก่อน38หั้นน่ะ เลยได้แต่21ว่าหัน แต่ว่าโตแขนๆหนักๆก็ ยังบ่ทันได้ทุ่มเนาะค่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์ซื้อไว้เบิดซุโตเนาะค่ะอยู่นี่ แล้วแต่ FC จะมักเนาะค่ะ154กับ149แต่ว่าทุ่มไป154ฝันดู สองตัวนี้ว่าซื้อเสมอกันอยู่ค่ะช่วงนี้40 80 90 17กลับหัวเป็น60เนาะค่ะ24แล้วก็47เนาะค่ะเนาะ47มาแต่ไส47อันรับปากกับผี อันเพิ่นผูกคอตายแหม ขออนุญาตเด้อบาดนี้เพิ่นผูกคอตายได้2มื้อเจ้าของเลยไปเอาเลข ก็เลยว่า อัน คันบุญวาสนามีก็สิมาซอยบุญออกบุญนำสิเอาเงินนี่ที่ถูกเลขนี่ส่วนหนึ่งไปแบ่งไว้ให้ทางครอบครัวเพิ่นไว้จัดงานร้อยวันนะ ขอให้มันออก47เด้อว่าซั่นเป็นอายุคนที่ผูกคอตายค่ะ ก็แต่เก่าคันไปที่ใดมันออกแต่อายุ มันสิออกอายุเป๊ะเลยไปเอาเลขผูกคอตายนะเที่ยใดเที่ยนั้นเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็ดึงลอตเตอรี่มาแล้ว ท้ายมันได้แต่ท้าย47แต่ว่ามันบ่ได้อั่น มันเด็กหนาเป็น847นี่ล่ะเบิกทรัพย์ไปหาซื้อ4774นี่ล่ะกับ154กับ149ได้มาเบิดแล้วลอตเตอรี่อยู่ในนี่เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้สิอัดหนักๆอยู่ใกล้ๆมื้อก่อนมาคันได้จักโตสิอัดเนาะค่ะ ตัวใดก็คือเบิดแหมตัวใดก็มักไปหมดน่ะแหม สาธุถูก10 ล้านแน่เด้อ ถูก10 ล้านเศร้าบอกดอกพี่น้อง <laughs> มันรวยแล้ว รวยแล้วเศร้าบอกพี่น้อง
สิเฮ็ด สิเฮ็ดปฏิบัติเอาอยู่สวนนี่ล่ะติ
สิปฏิบัติเอาเนาะสิสร้าง
รวยแล้วเลิก
สิปฏิบัติทำเอาดอกว่าซั่น ก็บ่แน่เด้อหาถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ คนเฮานั่งซื่อๆก็รวยได้เด้ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะค่ะชอบจังตามคันบ่มักก็ผ่านก็ บ่ได้ว่าพางมงายหรอกค่ะเบิกทรัพย์ก็ได้นำเพิ่นนี่ปู่กับย่านี่ที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่น่ะได้หลายงวดแล้ว เว้าถึงว่าอันปีกายก็ได้ปีนี้ก็ได้ ปีนี้บ่ได้ที่เท่าปีกายแต่ว่าพักหลังๆนี่ถูก3 งวดติดแล้วเพราะหยังเบิกทรัพย์ขอให้เจ้าของนี่ซื้อเลขถูกนำนะขอถูกสู่งวดสู่งวด จนฮอดมื้อตายพุ่นน่ะขอถูกสู่งวดเด้อว่าซั่นลูกหลานก็อาศัยใบบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่แนมบ่เห็นสาธุขอให้แตกสามตัว ให้ร่ำให้รวยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อปู่ย่าสายบุญสาย FC ที่เบิ่งอยู่นี่ก็ขอให้ถูกนำผู้ขาสู่งวดสู่งวดเด้อผู้ใดติดตาม ขอให้ได้เงินสู่ผู้สู่คนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าที่อยู่สถานที่แห่งนี้เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงการงานการเงิน ดวงเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้พ่อแม่พี่น้องและข้าพเจ้าผ้ามูร่ำมูรวยอย่าให้หลุดเด้อให้เลขเข้าสู่งวดสู่งวดให้เข้าเป๊ะเป๊ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะสาธุข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจนดลบันดาลให้สายบุญของข้าพเจ้ารวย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 ไปนำกันสู่ผู้สู่คนอย่าให้มีผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ใดนับถือก็ให้รวยไปข้างหน้าสาธุจนขี้ข้านใส่เงินพุ่นละสา
สาธุ
ธุ แต่อยู่นำเพิ่นกับว่าทุกข์จักเที่ยได้ตั้งแต่มาอยู่นำเพิ่น
อืม
ถ้าใครอยู่ได้กินได้อยากนำอยู่
อืม
เห็นเบิดแล้วเนาะเนาะ
โอ้เห็นชัดเจน
ค่ะ
วัดไหนนำแน่หั่น
เดี๋ยวนะ
กดออกให้นำแน่
รถเจ๊
เห็นบ่ตั้งนี้เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานิดนึง